ครับพ่อพี่น้องครับมื้อนี้สิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นนะครับ ผู้ขา อาราธนานิมนต์พญาเต่า ผู้ขาเสียงไทย ได้พระเดชพระคุณครูบาอาจารย์เพิ่นในนิมิตเมื่อคืนนี่ โจมจังใดก็บ่ขึ้นครับ ก็คือพญาเต่าครับ โจมจังใดก็บ่ขึ้นพ่อพี่น้องเอ้ยนะครับ ที่หลวง ปู่เพิ่นได้มาภาวนา อยู่ขุมสมบัตินะครับ อยู่ในสถานที่ตรงนี้ เป็นเมืองเก่าแก่ ครับท้าวเงาะกับรจนา ครับ ผู้ข้า โจม ด้วยอธิษฐาน คันแม่น ตัวนี้อีหลีก็ขออย่าให้ยกขึ้นเด้อ ครับ ยกจังใดก็บ่ขึ้นครับ เอาคันแม่นอีหลีก็ขอให้เบาเด้อเบาแวงแม่พี่น้องเป็นตะงึดดิพี่น้อง ครับเฮ็ดจังใดเฮา ครับตัวที่ เสียงอยู่นี่ก็คือสองเจ็ดสองเด้อพ่อพี่น้องสองเจ็ดสอง ครับเบา ให้ว่าบ้วยแต่ว่าคันแม่นตัวนี้เบาแว่นอ้าวอ้าว คันบ่แม่นให้หนักดูหนักโจมจังใดก็บ่ขึ้นครับอ้าวพ่อพี่น้องลองเบิ่งเด้อครับ